พามหาหิงหน่อย จุดจุดค่ะคุณลูกค้าหายอืดหายเฟ้อนะคะ จ้าใส่เพิดนะคะ มาใส่เพิดกันนะ นั่นแน่ นั่นแน่พลิกคออย่างเก่งเลยค่ะ แล้วก็ของขวัญก็เอเอนะลูกหนูกินเยอะแล้วลูก เกิน limit ชีวิตเกินร้อย ใจไหมล่ะบอกแล้วเรามันเกินกินเกิน limit เกินเด็กและ เกินเด็กหนึ่งเดือน <laughs> อยากกินอีกใช่ไหมล่ะอยากกินอีกใช่ไหมล่ะมันพอก่อนนะมันเยอะไปลูก มันเยอะไปแล้วเราทำไมเราก็จะแน่นท้องใช่ไหมลูกเราก็จะแน่นท้องเออ แน่นท้องแล้วไงมันก็จะปวดท้องใช่ไหมคะอืม ทำไมหม่าม้าใส่แล้วมันเบี้ยวอย่างนี้เนี่ย มันเบี้ยวจริงๆเลย ทำไมมันเบี้ยวอย่างนี้ฮะ ขาลูกมันดิ้นหรือยังไงฮะ ดิ้นจริงๆเลยแม่หรือลูก เหรอเอาแม่นี่แม่ดิ้น แม่ดิ้นลูกก็ดิ้นเนาะ เอาใส่ผิดอีก ว้ายแม่นี่ ใส่ผิดอีกเอาเข้าไปอืม ไหนหน้ามีผื่นไหมคะ หน้ามีผื่นไหมคะมาทาครีมหน่อยค่ะ ทาครีมกัน มาทาให้นะคะ อะครีมสวยงามครีมสวยงามหน้าของฉัน หน้าของฉันต้องสวยงาม นะคะ อ่าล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 าเสร็จแล้วจ้าคิ้วนิดนึงคิ้วนิดนึงโอเค เหรอ เดี๋ยวนะมา ชะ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  ชะชะชะ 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 ลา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 โอเค โอเคไหมคะ โอเคค่ะ โอเคไหมคะ ค่ะ มาม่ากำลังเปลี่ยนแพมเพิร์สให้หนู เปลี่ยนแพมเพิร์สให้หนูเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำอะไร อุ้มเล่น แล้วก็อะไร เอเอ เอเอ เอเอนะคะ โอเค bye bye เออของขวัญ bye bye ทุกคนก่อน bye bye อ๋อหมาม่าลืม